ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา เปลี่ยนท่อนะครับ เป็นท่อสูตรงานดิบใบ ใบนี้นะครับ ใบที่วางอยู่นะครับ จะมาเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนจากท่อเดิมท่อเดิมผ่านะครับ กับปลาย แอล เอส นะครับ เพราะว่า <coughs> สตาร์ทแล้วคอท่อมันรั่วนะครับ น่าจะไอเสียแลบออกมาที่คอท่อนะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะครับ นี่นะครับ ครับ สองทีจะลงเยอะไปหน่อยนะครับคันนี้นะครับ สองทีจะ แลบออกมากับไอเสียนะครับที่ คอท่อนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยน ประเกนตัวนี้นะครับเป็นประเกนเดิมนะครับประเกนเดิม ของ Honda Dash นะครับ ประเกนที่ใส่ตรงนั้นก็จะเป็นประเกนอลูมิเนียมนะครับ เป็นประเกนอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันจะไม่มีความยืดหยุ่นนะครับ นี่นะครับ ตัวตัวนี้มันจะไม่มีความยืดหยุ่นเหมือนประเกน เดิมๆที่ติดรถมานะครับตัวนี้จะมีความยืดหยุ่นนะครับ นี่นะครับประเกนท่อไอเสียนะครับ Honda เดี๋ยวจะถอดตัวนั้นออกมานะครับว่า ไอเสียจะแลบออกมาอยู่ไหมครับ ตัวนี้เป็นท่อท่อเดิมนะครับ ผ่าเอาตะแกรงข้างในออกนะครับตัวกั้นไอเสียออกหมดโล่งนะครับแล้วก็เป็นปลายผ่าของ แอล เอส นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวจะเอาท่อตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้ใส่ไปเดี๋ยวก็จะเอาประเกนใส่ครับเปลี่ยนประเกนใส่ เป็นท่องานดิบนะครับ เสียงก็พอใช้ได้นะครับราคาหลักร้อยนะครับผม เดี๋ยวไปเปลี่ยนกันเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับผม เสียงก็ประมาณนี้นะครับผม สงสัยน่าจะได้ลดสองทีออกบ้างนะครับเพราะว่า น่าจะใส่สองทีเยอะเพราะว่า ตอนนี้ไม่ได้ต่อปั๊มสองทีไว้นะครับ ใช้ผสมในถังน้ำมันเอานะครับ ก็ประมาณ ผมใส่ประมาณ สามสิบซีซีนะครับต่อ หนึ่งลิตรนะครับใครใส่เท่าไหร่คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม อ่าก็ประมาณนี้นะครับเสียงเปลี่ยนแล้วก็ไม่รั่วแล้วนะครับ ตัวนี้ก็รั่วมากนะครับเป็นท่อเดิมตัวนี้นะครับผม เป็นประเกนอลูมิเนียมครับ มันไม่ค่อยยืดหยุ่นนะครับผม วันนี้ก็เป็นท่อเดิมครับ ปลายเป็นปลาย แอล เอส นะครับ หนักมากครับ ซึ่งตัวนั้นก็เบามากนะครับ นี่ก็ <coughs> มาดูอากิล่านะครับเป็นอากิล่า นี่จอดไว้เดือนกว่าๆแล้วนะครับผม ไม่ได้ล้างเลยครับมีแต่ฝุ่นนะครับ เป็นอากิล่ารุ่นไม่มีคลัตช์นะครับ อากิล่าห้าเกียร์นะครับผม มันก็เด็ดหก หกเกียร์นะครับเด็ดร้อยยี่สิบห้าหกเกียร์นะครับผม มาฟังเสียงตัวนี้ดูนะครับ ครับ ครับ กับ ชาวสองทีนะครับ ชาวสองทีเดี๋ยวนี้ก็เป็นรถสี่จังหวะหมดแล้วนะครับ ก็ ใครมีก็อนุรักษ์ไว้นะครับกับ สองทีนะครับรถ มอเตอร์ไซค์สองจังหวะที่ ใช้น้ำมันออโต้ลูปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวมีอะไรก็จะมาอัปเดต ลงให้ดูนะครับ ขอบคุณสำหรับผู้รับชมและติดตามกันนะฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ